สวัสดีค่ะ ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เป็นความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะ ท่านฝันว่า เห็นไปในป่านะคะ แล้วก็เห็นเด็ก เด็กผู้ชายนะห้าคนนะเขาก็น่าเขาก็เล่นแบบโยนเหรียญกันนะคะ โยนเหรียญแบบคงจะเล่นในสมัยเด็กๆสมัยก่อนนะคะ ก็โยนเหรียญกันแล้วปู่ก็เลยเห็นว่าเด็กอ่ะเขาเล่นเขาใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญหนึ่งสลึงอ่ะในการเล่นโยนเล่นอะไรของเขานะคะ แล้วทีนี้ปู่ปู่ขอนแก่นก็บอกว่าเออไอเงินหนึ่งสลึงเนี่ยไอเงินยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยมันมันเหมือนว่ามันจะไม่มีค่าอะไรนะซื้ออะไรกินก็ไม่ได้ประมาณเนี้ยทีนี้เด็กก็ตอบว่า เด็กก็ตอบว่าซื้อได้ใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยมาแปลความฝันนะคะ ที่ปู่เล่าให้ฟังใน YouTube นะคะ ก็เลยมาแปลความฝันว่า หรือว่าสิ่งที่ สิ่งที่ปู่ปู่ขอนแก่นเห็นกับเด็กเห็นเนี่ยมันต่างกัน ก็คือว่าเด็กอาจจะเห็น อาจจะเห็นว่าไอ้เงิน ยี่สิบห้า สตางค์หรือหนึ่งสลึงนั้นน่ะมันเป็นอาจจะหมายถึงทองทองคำนะคะยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยน้ำหนักก็คือ สามจุดเจ็ดเก้า กรัม เพราะว่าเด็กอ่ะเขากำเหรียญเล่น ก็เลยคิดว่าเด็กอาจจะมองว่าเออเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ของเขาอะก็คือ สามจุดเจ็ดเก้า กรัม แล้ว แต่ปู่อะเห็นว่าเออยี่สิบห้า สตางค์มันไม่มีคุณค่าอะไรหรอกเนาะสมัยเนี้ยซื้ออะไรกินก็ไม่ได้เพราะมันไม่ครบบาทไงมันไม่ครบบาทก็เลยคิดว่าอ๋อ ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนี้คือปู่อะเห็น เห็นในเรื่องของ verb ช่องที่หนึ่งก็คือ see แค่ see อย่างเดียวแต่เด็กอะเด็กอะ unseen เด็กก็คือ seen seen ก็คือเป็น verb ช่องที่สามคือเห็นเห็นขั้นสูงสูงกว่าสูงกว่านะคะก็คือ see saw seen เหมือนแบบหวยงวดเนี้ยที่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของ unseen unseen คือสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแบบแต่เราแบบอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะมองไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยหวยงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของ unseen unseen มีทั้งพวก unseen อ่าการท่องเที่ยวแบบมีแหล่งสวยๆงามๆมีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามแต่ปรากฏว่าเราอาจจะไม่รู้จักหรือ ไม่แบบไม่รู้จักหรือรู้จักแต่เรา ไม่ได้ให้ความสนใจมากเขาเรียกว่า unseen คือแบบ un คือไม่คือไม่เห็นประมาณนั้นนะคือคือเห็น เห็นเหมือนกันแหละแต่อาจจะไม่มีคุณ ไม่เห็นค่าเห็นค่าไม่ถึงอะไรประมาณนั้นก็เหมือนแบบ ยี่สิบห้าสตางค์ที่ปู่ขอนแก่นเห็นเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นแค่เหรียญสลึง เหรียญสลึงที่แบบยี่สิบห้าสตางค์ที่แบบเอามาผสมกันเพื่อให้ครบบาทอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่เด็กอีกคนนึงเห็นเด็กห้าคนนั้นนะเขาเห็นว่าเฮ้ยมัน มันใช้ได้นะยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยแล้วมันก็ เอ่อซื้ออะไรอะไรก็ได้แล้วทีนี้อาจจะเป็นคนละคนละมุมมองเพราะว่า เด็กอาจจะเห็นในลักษณะของขั้นขั้นกว่าคือขั้นสูงคือใช้ศัพท์ขั้นสูงแต่ปู่อาจจะเห็นอยู่แค่ verb ช่องที่หนึ่งก็คือศัพท์ใน ในแรกๆในเริ่มเริ่มก็คือแต่ก็คือเห็นเห็นคนละอย่างกันแล้วทีนี้อ่าหวยที่จะออกในเดือนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยมันก็จะเป็นไปทางไปตามไอ้พวก ทางไอ้พวก การท่องเที่ยวพวกแหล่งท่องเที่ยวที่เราไม่ค่อยเห็นแบบ unseen อะไรประมาณเนี้ย ภาพปกสลากของกองสลากในวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยก็จะเป็นการท่องเที่ยว แหล่งชุมชนอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นชุมชน พอเป็นชุมชนปุ๊บเราก็อาจจะไม่ค่อยรู้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้จริงๆมันมีของดีอยู่ในนั้นเยอะมากแต่เราไม่เห็นเขาเรียกว่า unseen นะคะหวยที่จะออกในงวด วันที่หนึ่งเนี่ยเลขที่น่าสนใจก็คือเลขเก้าแปดแปดเก้าก็คือ ก็คือ อยู่ในป่าลึกลับอ่าอยู่ในป่านะพอมาอยู่ในป่าปุ๊บก็คือป่าก็คือแปดนะคะแล้วพระก็คือเก้าแล้วพอ พอมัน มันอยู่ในป่าแบบนั้นน่ะมันลึกลับแบบนั้นน่ะเราอาจจะไม่เห็นคือ คือคือพระองค์เนี้ยอาจจะไม่รู้ว่าเออมันมีค่านะแต่เด็กคนนั้นน่ะเขาอยู่ในป่าเขาก็เห็นคุณค่าของเขาอะไรประมาณนี้นะน่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือเขาบอกมันเหมือนแบบ unseen คือสำหรับในป่านั้นนะมันมีคุณค่ามากแต่สำหรับของทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีคุณอาจจะไม่มีค่าอาจจะมองไม่เห็นแต่ในป่าที่เด็กอยู่กันห้าคนนั้นน่ะอุ้ยสำหรับไอ้ยี่สิบห้าสตางค์ของเขาเนี่ยนะเขาคิดว่ามันมีค่ามากมันมีค่ามากสำหรับตัวเขาเองเลยหรือไอ้ที่ เขาอาจจะมองว่าเออไอ้ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยถ้ามองได้เป็นเหรียญเงิน เหรียญบาทเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ยี่สิบห้าสตางค์มันอาจจะใช้ไม่ได้จริงๆก็ก็จริงอยู่แต่ถ้ามันเป็นยี่สิบห้าสตางค์ที่เป็นทองคำหนักหนึ่งหนึ่งสลึงเนี่ยมันหนักอ่าสามจุดเจ็ดเก้ากรัมแล้วถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลายสตางค์เลยนะคะอันนี้คือ ความฝันของปู่ขอนแก่นที่เห็นว่าเงินยี่สิบห้าสตางค์ เนี่ยมันไม่มีความ มันมันมันใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่เด็กก็บอกว่าใช้ได้นะมันอาจจะเป็นเรื่องของอันซีนมากกว่านะคะก็ สำหรับความฝันนี้ดร.แต๋วก็เล่าแค่นี้นะคะแปลความแค่นี้นะคะแต่ก็คือว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการแปลความของดร.แต๋วเป็นการแปลความที่มีความเห็น ออกมาทำนองเนี้ยคือก็จะต้องแปลทำนองเนี้ย ผิดถูกก็ไม่ว่ากันแต่ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและก็โปรดตรวจสอบกับกองสลากในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะคะว่าเลขที่ออกจะมีเลขอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ